สวัสดีครับพบกันแล้วครับตาว่างวันนี้ตาว่างเล่าเรื่อง พาชุมชวน อ่านี่ก็เปิดจากโดยปลูกกลโก เชียตน กังน้ำ อ่า <laughs> กลางตายนูบดซี่บดซี่คนบอกว่ากลางตีแล้วไอ้กลโกฟัน มันเลยลาวเลว ฟันเลยอ่ะอืม เออเนี่ยไอ้พันที่เขากินกินเนี่ย เอ็นซื้อมากินแล้วว่าดีหรือเลยเอามาตอน อาตอนนี่ก็ปลูกโลโก้มั่งบอนซี่โอ้นั่นบอนซี่ยังมีมั่งเลือกมา เออ ราชนิด อ่าฝรั่งฝรั่งกับอ่าสร้างซื้อมา สามสี่ตนแล้วนี้ขยายพันธุ์มาตอนนี้ห้องเป่าซื้อเออห้องเป่าซื้อก็กำมังพอจำ ก็เซมในช่วงนี้ก็มี หัวก็มี นี่สีมันยังว่างๆอยู่ก็เพิ่งปลูกไหม อ๋อนี่ก็ปลูก ไอ้ผักผักผัก <laughs> ตัวผู้ ตัวผู้มั่งนี่ก็ห้องเป่าซื้อ อ๋อส่วนนี้ นี่บังคุดจบฤดูกาลเร็วปีนี้ได้ไม่เต่าเลยไม่รกกว่า แล้วก็ ผสมประสาน ไอ้ตอนนี้ นี่ก็ นี่ก็กำลังไอ้ช่างซื้อมาทาง นั่นแหละ ทางโทรศัพท์นั่นแหละไอ้ไอ้โอ้ตัวนี้อะไรชั่วไอ้ตัวนี้ห้องของจวนซื้อ โซ่ตน พันนี้รกดีว่ะ พันนี้อ่ะ โอ้นี่มีลูกบ้างนี่ โอ้นี่ใจได้เลยเกือบใจได้ไปเลยอันนี้หงจวนซื้อหงจวนซื้อ อืมมันได้ห่อดีทีอ่ะ ก็วางแล้ว อืมนกอืมนู่นมันได้ห่อ กองเดี๋ยวเดี๋ยววางเดี๋ยว เหลือกาซ่องชนิดซื้อมาในห้องเป่าซื้อ อ่าก็มั่งไหวกิ้ง อีช้ำช้ำ เราลองเล่ช้ำเล่ ช้ำเนี่ยไหวกิ้งเนี่ยนี่ลงมือช้ำแล้ว พอดีสามช้ำพอดี มันก็หอกระปุก โอ้เครือมาเครือกัน มาเครืออย่างเรื่อยอยู่กี่ต้นเลยปลูกปลูกไปเลยกัน เออเดี๋ยวแจ๊กอยู่พักนึงเรียกไปตึงโอ้ผ่าไปลาดเหล่นี่เสียลู จะไปต้น อืมนู่นเกลือเป็นกลัวเป็นกุ้มกุ้มพวกถุงมานี่ หัวตึงไปได้เออ ไปสร้างม่วงมากัน สร้างม่วงมาสามต้นไอ้เลยนะใส่ซี่ใส่ซี่เชียววะลูกซี่ม่วงไม่รู้นั่นเลย เนี่ยขึ้นเลย เออ พอดีมันตีเนี้ยนะมันมีต้นมุดอยู่ต้นนึง พาไปเทียบกับต้นมุดขึ้นอย่างดีเลยไม่รู้นั่นเลยเพิ่งขึ้นแต่ว่า ไอ้ไอ้ไอ้นี่ พันใส่ซี่ ถือมาสามต้น กำลัง กำลัง กำลังปลูกลงเลยโย่จำกิ่งเสร็จแล้วว่าวายลูก พ่อตี ไอ้ไอ้นี่อะไรชู ไอ้ อะไรอ่ะ ไอ้ อือปีลูกเอาเลื่อนเดี๋ยวแล้ว เม็ดเดียวดูดูการมังคุดหมดพอดี ยังอยู่ได้ต้นกับจริง แต่ว่าไม่ได้เท่าด้วยว่าปีนี้ เดี๋ยวปลูกส่วนนี้ผสมผสานปลูกก็ตั้งปี มังคุด ฝรั่งก็มั่งไหวกิ่งนี้เตรียมอีอีช้ำ เตรียมอีช้ำเนี่ยนี่ต้นพอดีพุทธเนี่ยจำตรงเนี้ยเขาเขาจำตรงเนี้ยจำนี่เดี๋ยวตากิ่งเนี่ยเรียกยูทูบเรียกยูทูบเดี๋ยวกำลังทำ ไอ้ช่างคุยมาเปล่ามาแล้วเจน้ำไว้เดี๋ยว ไอ้ ปอกเปลือกไว้ถึงไปทัก สองสามวันในยูทูบวะ อืมเปล่าตอนหนึ่งกันเปล่าได้กินก้อนกินน้ำกินเลยก็กินซื้อมาตอนเดียวอร่อยวะ ไอ้ไอ้ มะพร้าว หลายร้อยไหม <laughs> ดูดอนนะว่าหลายร้อย นี่ว่ากุด ลูกใหญ่เลยปะนี้อันนี้ไม่ได้ว่าที่นี่มันพอนดูดูห่อได้เลยดิยังไม่ว่างพุทธ ตกกำลังจีดยาเดียวเก็บมังคุดพอเสร็จ เนี่ยกำลังจำ คิดว่า เพิ่งมาจำ ไม่ทำนั่นก็แล้ว เอาทุ่งตีเรือเรือมาทำพันพันก็ลงเลย ได้เปี้ย แต่ตาม ยูทูบ ไม่เอาตามเขาต่อเลย อืมมาเกลือดกจะได้เลยมาเกลือนี่ดก อืม เนี่ยเนี่ยกำลังจำ คิดว่า เอาชูลูกชูลูกก็ได้ลังอาจจะ ขายได้ก็ได้ใส่ทุ่งใส่ทุ่งต่างๆไปลงเลย โอ้ก็ปลูกไอ้นี่สีทองโอ้นี่สีทอง โอ้ไอ้ทุเรียนไอ้ปีนี้ไม่เป็นวะ เป็นหกเจ็ดหน่วยมันอย่างกลางบนปลายเลยมันยกปลูได้เนาะ นี่กำลังทำบ่อยแล้วหรือปุ๋ยมาทำบ่อยแล้วปีนี้ไม่เป็น เจ็ดแปดต้น ตอนนั้นเพิ่งเปิดเป็นดอกมันไม่ติดไม่ติด ไอ้ทุเรียนเยอะทุเรียนเก่า นี่หง หงเป่าซื้อหงเป่าซื้อขึ้นดีอย่างแรงแต่ว่าจำกิ่งก้อนนี่จำกิ่งก้อนจำกิ่งเขาไว้ตัดปีอันนี้ก็ต้องตัดให้หมดเดี๋ยวดูก็ เดี๋ยวก็ ดึงให้มันอยู่ต่ำๆตัวมันเป็นลูกเขาว่านี่เราตัดยอดเสียได้ ก็ช้ำ ช้ำใส่ทุ่ง ที่ป่าต้นอันนี้เอาหัวซึ่งช้ำขยายมาได้ได้ต้นแล้ว อันนี้ก็สีทอง นี่ปันสีทองที่ สีทอง หงโปซื้อฉีดยาวะเราตัดหญ้าไม่ถนัด ตัดหญ้านี่ปลำกับเครื่อง เหนื่อย พอเครื่องไม่ติดก็ถกนี่เป็นลุ่มเราเราลุ่มจีดเอาเลยตามใจมัน เหลียดแหลกเหลียดแล้วจีดปีไม่ปลำเลย จีด มาลูมา ส่วนทุเรียนก็มาจีดยาจีดปี แล้วมาตัดลึกมา อืมโน่อย่างแควนอยู่มั่งเอาเก็ดหน่วย เอาปูได้ นี่ก็จุ่มชวนไปพลาง โอเคโอเค ส่วนตาว่าง หลอกรอดแล้ว สองวัน กลางวันที่วันหญ้าเต็มเม็ดก้นมันดีเกิน อืมตอนนู้นเดือนบ้านตาเล่นอย่างอยู่นู่นไม่เล่นทีเดียว นี่ก็แซมทุเรียนไว้แซมทุเรียน แซมทุเรียน โอ้ไปเลยไอ้ ไอ้เสือนั่นมาต้นหนึ่งกัน ไอ้ อะโวคาโดเอ้ย อะโวคาโดอะโวคาโดชื่อมาถึง ตอโตจำเลยโอ้มันจำได้จำได้สองกิ่ง เนี่ยจำไม่ได้สองกิ่ง อะโวคาโดไม่รู้พันธุ์ร้อยลูกกลมจังวะชื่อมันแต่ลาน ลืมชื่อมันจะแล้ว พูดว่าขึ้นดีจังนะถ้าเป็นลูก นี่เปื่อนไปได้ปีหรอก พฤษภาปีหนึ่ง ลูกปี นี่ก็เตียวแซม นี่จำไว้ อะโวคาโด เนี่ยที่จำไว้ มาปลูกได้แล้วสองกิ่งเรานึกว่ามันไม่ติดว่าจำ ตัวลุงจำได้เหมือน อะโวคาโดเนี่ยลองปลูกเลย อะโวคาโดก็ดังนะ เราก็มาเกิดก็ได้กินก็มามาเกิดเห็น ครับเนี่ยสวนตาว่าง หลกร้อยแล้ว ทุเรียนไอ้เจ้าแต่งกิ่งมั่ง โยงมั่งไม่ใช่โยงรู้ไม่ใช่โยงกิ่งเดียวไอ้ ไอ้ไอ้หมูด้านกิ่งนี่กิ่งมันมาเกิน ไอ้ไม่เจ๋อโอ้ยเลย โยงเดี๋ยวโยง ว่างๆก็โยงอย่างเงี้ย เนี่ยโยงไง กิ่งอ้อยๆ <laughs> ระบบน้ำ <laughs> ระบบน้ำ ระบบน้ำ มอเตอร์ช่างตือทางยูทูบเหมือนมอเตอร์เห็นใจได้ดีเหมือน เนี่ยถือว่าสูบ ปีนี้แรงผ่านไปโดยโดยดีไม่มีปัญหาลึกไม่ใช่กี่เมตรตรงนี้ ลึกหกเจ็ดเมตรนี่เจ็ดเมตร น่าจะไม่เกินแปดเมตรครับ วันนี้ผมก็ให้จูเห็นแบบตอนนี้ครับ พอ พอเห็นพอสมควรตั้งมังคุด ตั้งทุเรียน หนองกันการผสมผสาน <laughs> ครับวันนี้ก็ให้เห็นประธานนี้ก่อนกับหน้าสวัสดีครับ